กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเด้อพบพ่อกับซองชะนีป่าบรรยากาศยามเช้าๆหลังจากฝนตกท่านผู้ชมเอ้ย ฝนกสิมักตกยามเช้าเนาะ ตกตีสี่ตีห้า ตอนนี้ก็บรรยากาศดีดีตามทงไห่ทงนาเลยเอ้า วันนี้เมนูก็หนึ่งปลา นี่เอาสิหนึ่งปลาลัดพริก ปลาสองโต น้องหนัดซื้อมาตั้งแต่ยามนำหน้าพอแหละ บ่ได้มีเวลาให้กินก็เลยเอาใส่ตู้เย็นไว้พอมาหนึ่งบ่คืออยากซิไปเปื่อย เอาเศษปลาลัดพริกปลาหนึ่งบักนาวไหม มาหุงพร้อมเมนูยามเช้าท่านผู้ชม กินข้าวนำกันเด้อวันนี้กินข้าวเช้า กับหนึ่งปลา
ปลาลัด
หนึ่งปลาลัดพริก
หนึ่งมะนาวหนึ่งมะนาว
หนึ่งปลา
ปลาหนึ่งมะนาว
หนึ่งมังนาวกับตำมะฮงแล้วก็ขัวหมูน้อยนึงท่านผู้ชมเลย เมื่อนี้ก็พอยายจ้อยก็ยังบ่เห็น น้องหนัดขึ้นมาก่อน น้องใส่สิได้กินกับน้องหนัดเนี่ยปะจัก
สบายดีพี่น้อง
สิได้กินสองคนเนี่ยปะจักท่านผู้ชมเลย พอยายจ่อยออกเมื่อหน้ายังไม่ได้เข้ามาเลย
ให้แก้มบุ้มไปทางไหนแก้มบุ้มน่ะ
เขาเอาเนยกินข้าวยัง
กินไปเลย
เพื่อนนั่นน่ะกินข้าวแล้วบ่ เก็บยัง โอ้ เพื่อนนั่นน่ะทอดหมูเด้อ ทอดหมูทอดกระดูก จะนี่สิว่างวันนี้
เขาทางไหน
น้องคำไปใส่อะไร
คำเผาไอคิว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไอคิวตกอู่
กินข้าวนำกันเด้อ ปลา เอาสิกินปลาผิดนะ แซ่บแซ่บคุณผู้ชม
ใส่เสียบอะไรบอก
แซ่บดีน้องน่ะ มื่อนี้ก็สิกินข้าวสองคน
สุดยอดเลยพี่น้อง
คือ แม่จื้นก็ลงวัด ลงจังหัน แม่ใจก็ออกมาหน้าแต่เช้ายังบอกเขามา เพิ่นออกไปอันผูกงัวเพิ่นงัวเถิกเพิ่นนั่นแหละ น้องค่ำก็ยังกล้วยน้องไอคิว นี่ก็เลยต้องกินก่อน กำลังหนัก ปลาที่น้องหนัดซื้อมาตั้งแต่ ดำนา เขาไปเสร็จส่งแข็งไว้ เขาก็จะเอาออกมาหนึ่ง
อืม
แต่เจ้าของเพิ่นลืมหรือบ่
ลืมแล้วจะหึงแล้วจะกินเบิดเลยได้พี่น้องเอ้ย สองตัว42,000แพงแพง
แม่ ตัวหนึ่ง21,000
พอตัวหนึ่งบ่ฮอดโลเนาะ ตัวน้อย
สองตัวโลหนึ่งมาจ้ะ
ๆสองโลปลายนี่เนาะ
อืม
พอโลหนึ่งก็ได้เด่น บ่แม่นสิเขา30เลย
โลหนึ่งละ โอ้ ปลามันแพง
แม่เก็บบุ้มทั้งไทยกินญี่ปุ่นเนาะ
แม่ไปกินในน้องเพื่อนน้องอันนั้น
อืม
อืม ยาลังหาย
<laughs>
อืม อันนี้ก็
เอาเมืองตำหุงไฟตำนี่
อันนี้จำเอง
แซ่บดีบ่ ตำหุงก็ใส่ได้พี่น้องเอ้ยแซ่บ
แซ่บเยอะ น้องนานย่องกินมาจ้ะ
มีแต่แนวแซ่บๆเลยมื้อนี่บ่ได้กินแต่เฮิงแล้วตำหุงก็ได้
กับแม่ก็ได้ยังหาหายสนี่กินบันได
อืม
อันนี้ก็เลยตำใส่อัน ใส่จานออกมา เพื่อว่าสนี่บ่กินกะคนอื่นกินประมาณนี้ บ่มากินข้าวเด้อ
โอ้ภาษาน่ะ
ไปหน้าว่ะ
อันเนยเมื่อหน้าบ่ บาย
มาอยู่น้ำป้ามาไม่ไปต้องเมื่อดอก เอาไว้ไว้
แกบุ้มกับเมื่อบ่ อืม
มีแต่คนดุๆมาหน้าบ่ล่ะ คือแม่น้องอันเนยนะกายเรือตาหนึ่ง เพิ่นก็เลยจะได้กะเพิ่นก็เลยไปดำหน้า ดำหน้าเขาเจ้าเทว่าบ่ได้ดำ ก็เลยไปดำเอา อย่างได้ก็ประมาณ4-5 ไร่นั่นแหละท่านผู้ชม ฮะ มองมองมอง เมื่อวานเพิ่นก็เลยจ้างสองตายายลกกะ จักได้จักหมัด
สงสารเพิ่นจ้างเอาเนาะ
โอ้ยตื่นเด้ มึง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  ตากอบ ตากอบในได้มาส่งคือผู้ใหญ่แล้วเนาะ คือแบบว่า
แล้วก็ในกะโหลกกะบ่
แม่น คือเมื่อวานเนี่ยชะนีก็ไปหาหมอเนาะ แบบ อยู่ๆก็สิเจ็บเจ็บในนมนั่นแหละก็เลยบายเบิ่ง เป็นก้อนสัมปมือนั่นแหละเลื่อนไปเลื่อนมา เขาก็เลย ไปหาหมอเมื่อวาน หมอก็เลยเอ็กโก ส่องมา เพิ่นก็ แบบส่องไฟผ่าหรือว่าเอ็กโกเนาะ เอ็กโกละจิมันสิขึ้นในคอมนะ เพิ่นก็เลยว่าต่อมน้ำเหลือง
แม่นบ่เฮาว่าเบ้าน้ำ
เบ้าน้ำแล้วก็ มันอักเสบ มันก็เลยเจ็บ เฮาก็เลยถามว่าบ่ได้แม่น บ่ได้เป็นมะเร็งบ่ หรือว่าแนวใด ก็ให้บอกตรงๆว่าได้ป่ะจะได้รักษาทันเฮาก็เลยว่าแนวนี้ หมอเพิ่นก็เลยว่าบ่แม่น มะเร็งดอกแต่มันเป็นเบ้าน้ำว่าซั่นเฮาก็จักเชื่อบ่ ก็บ่อยากเชื่อหมอปานใดเนาะเพราะว่าย้านเพิ่นนั่น ปลอบใจซื่อๆหรือว่าแนวใดหั้นนะ เฮาก็สิพังเบิ่งกินยานี่แหละท่านผู้ชมเอ้ยจักสิเป็นอะไร เพิ่นให้ยามากิน
ถ้าเรา กินยาแล้วยังรู้สึกว่าบ่ดีเพิ่นก็ให้ไปหาหมอ ให้ไปหาหมออีก ไปหมอแต่วัน
โอเค
อันนี้ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจเนาะทุกกำลังใจสิว่า ส่งเข้ามาว่าสนี่พักผ่อนหลายๆสู้ๆ ขอให้หายไวๆเฮาก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะเฮาก็บ่อยากเป็นดอกอยู่ดีๆก็เป็น อันนี้แห่งเมื่อวานนอนกินบ่หลับ แบบตกใจ แบบบ่เคยเป็นจักเทื่อเนาะ แบบบ่คิดบ่พันว่าสิมาเจอแบบด้วยตัวเองแบบนี้นะ เห็นแต่คนอื่นเขาจะว่า เป็นมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยนะ แบบอยู่ดีๆแบบ
ก็คือย่านแล้วเนาะ
อยู่ดีๆแบบมาจับแบบหัวของตัวเอง นอนก็บ่หลับติ
พังเบิ่งกินยานี่แหละพังเบิ่งอาการกินยา แต่ว่าเจ็บบ่ก็รู้สึกว่าเจ็บ
เพราะอีกอย่างนี้มันก็เป็นกล้ามเนื้อนำนะท่านผู้ชมเวลาเฮาเห็นนั่นเห็นนี่มันก็รู้สึกว่าเครื่อง มันเป็นด้านนี้แหละท่านผู้ชม ด้านซ้าย
มันเพาะปะ กินสองคนก็มีแต่แนวแซ่บๆแต่ว่ากินสองคนก็สิ บ่หาวหันปานใดเนาะพี่น้อง
แม่น
แม่แก้มบุ๋มโทรมาแต่เช้าผู้ใส่สลุม
เอา หมอเพิ่นให้ใส่สโลมนะแม่น้องแก้มบุ๋มนะ
แต่แรกๆห้ามก่อนสิไปใส่แต่
แบบ อีกอย่างเพิ่นก็ขาดน้ำตาลแน่
มันเช้าเกิน
แต่หมอก็ขาดอย่างเงี้ยแหละ เพิ่นเมื่อยแน่ แต่หมอก็เลยว่าให้เพิ่นใส่สโลม คลิปนี้เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีไปเด้อท่านผู้ชม
สบายดีพี่น้อง
กล่าวคำว่าสบายดี